สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนอยู่กับพี่วาฬนะครับ แล้วก็เราก็ยังอยู่กันในช่วงผีจริง วี เอส ผีหลอก เราเข้ามาสู่ อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องราวจริงไหม ในประสบการณ์สยองสยองหลอนๆ วันนี้พี่วาฬ จะเล่าให้ฟังพร้อมกับไปสถานที่จริงเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนั้นจริง หรือหลอก วันนี้เสนอเรื่องหลอนหลอนก่อนเข้าตัวเมือง ก่อนจะไปชมนะครับก็ช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่อง Whaletube ด้วยนะครับไป เราจะมาเล่ากันเลย ผมมีเรื่องหลอนๆที่เจอเมื่อคืนมาเล่าสู่กันฟัง คือผมกับแฟนได้เดินทางมาเชียงใหม่กันครับเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้ตอนประมาณตีห้ากว่าๆ ช่วงประมาณตีสอง ระหว่างขับรถอยู่แถวจังหวัดลำพูน ผมเจอกับผู้หญิงอุ้มเด็กเดินอยู่ข้างถนน ข้างทางมืดมากครับ ตอนนั้นผมสงสัยเลยจอดรถถาม ตอนนั้นน่ะ แฟนผมนอนหลับอยู่ในรถ ผมจอดรถแฟนผมก็สะดุ้งตื่น มาดูว่าผมจอดรถทำไมผมลดกระจกแล้วถามหญิงที่เดินอุ้มลูกอยู่ว่าจะไปไหน เขาพูดภาษาเหนือจับใจความได้ว่ากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ แต่ระหว่างทางรถทัวร์ที่เขานั่งมา เขาไล่ลงระหว่างทาง ผมก็เลยบอกว่างั้นติดรถผมไปก็ได้ ไปทางเดียวกัน แล้วค่อยไปต่อรถกลับบ้านเอาในตัวเมืองเชียงใหม่เอานะแต่พอผมบอกให้ขึ้นรถแฟนผมกลับมาสะกิดบอกผมว่า เธอเธอไม่เอานะ ไม่ให้ขึ้น รถผมเป็นกระบะสี่ประตู ผมบอกไปกับแฟน บังเบาะหลังก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แต่แฟนผมก็ไม่ยอมโวยวายใหญ่เลยไม่เอาไม่เอาไม่ให้ขึ้น ไปเลยไม่ต้องรับไปเถอะไปเถอะ ไม่ต้องสนใจ ผมก็งงอะไรอะแค่คนติดรถไปด้วย ทำไมต้องโวยวายอะไรเยอะแยะ ผมเลยให้ผู้หญิงที่อุ้มลูกลุกขึ้นนั่งท้ายกระบะ เธอก็ปีนขึ้นกระบะแล้วก็นั่งลงตามปกติ ระหว่างทางแฟนผมก็ไม่รู้เป็นอะไร เอาแต่เอาหมอนปิดหน้าแล้วก็ร้องไห้ ผมอ่ะก็คิดว่าเธอ คงโกรธผมแน่ๆ ระหว่างทางผมกับแฟนเราไม่ได้คุยกันช่วงประมาณตีสามผมมาถึงตรงเส้นคลองชลประทานขาเข้าเมืองเชียงใหม่ บ้านป่าจี้ อยู่ดีๆ รถผมก็ส่ายไปส่ายมา ผมพยายามบังคับรถให้ตรง แฟนผมร้องไห้หนักกว่าเดิม บอกว่าไม่ให้รับมาด้วยไม่ให้รับมาด้วยผมตกใจมากหันไปดูท้ายกระบะ เห็นผู้หญิงที่ผมรับมาด้วยเอาปากคาบเด็กไว้แล้วนั่งยองๆที่ฝาปิดกระบะ โยกตัวไปมาตาจ้องมองมาที่ผม เอาแล้วไง ผมเจอดีก็ให้แล้ว ตรงช่วงทางนั้นเป็นช่วงทางโค้ง ผมคิดว่ายังไงรถต้องหลุดโค้งแน่ๆเลย เพราะรถมาด้วยความเร็ว ผมเหยียบเบรกรถก็ไม่ยอมหยุด ได้ยินเสียงมาจากท้ายรถเฮาไปอยู่ด้วยกัน เฮาไปอยู่ด้วยกันบอ ตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกเลยครับ แฟนผมก็เอาแต่ร้องไห้ ผมเลยนึกถึงพ่อแม่ ช่วยลูกด้วย นึกถึงภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพ เสียงกรี๊ดยาวๆดังมาจากท้ายรถสักพักผมค่อยๆชะลอความเร็ว แล้วลองเบรกย้ำๆให้รถหยุด รถก็ค่อยๆหยุดจนหยุดสนิทผมมองไปหน้ารถข้างหน้า เป็นขอบถนนแล้วครับ อีกประมาณฟุตหนึ่ง รถผมตกถนนแน่นอนผมหันไปดูท้ายรถ ไม่มีหญิงสาวคนนั้นแล้ว หันไปถามกับแฟนว่าเป็นอะไรไหม แฟนผมบอกว่าเขากลัว ร้องไห้ไม่หยุดเลยผมก็รวบรวมสติแล้วก็ขับรถมาถึงที่พักที่เราได้จองไว้ ในตัวเมืองเชียงใหม่ แฟนผมบอกว่า เขาเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่า ผู้หญิงคนที่รับมาด้วยนั้น เมื่อคืนใส่ชุดคนเหนือโบราณ เสื้อผ้าขาดขาดเก่าๆที่อุ้มอยู่ เป็นท่อนไม้ หน้าขาวๆ แต่มีเหมือนเลือดไหลที่ตา เธอเห็นแบบนั้นเธอก็เลยไม่กล้าบอกผมเรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนเธอคนนั้นเป็นใครผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าใครผ่านไปเส้นทางชนคลองชลประทานขาเข้าเมืองเชียงใหม่บ้านป่าจี้ตำบลแม่เหียะ เขาดูตาม จี พี เอส นะ เห็นรอยเบรกยาวๆนั่นฝีมือผมเองครับ เรื่องราวก็จบลงไปนะก็ถือว่า ถ้าพี่วานเนี่ย นึกภาพเอา น่ากลัวมาก อืมถ้าเราได้เห็นนะประสบการณ์อันเนี้ย เรานึกภาพเนี่ยน่ากลัว เราได้ไปสำรวจสถานที่จริงมาแล้ว เรามาตัดสินกันเลย สำหรับพี่วานนะ ให้เรื่องนี้เป็น ทุกคนตอนนี้เราอยู่เส้นนี้แล้วนะ ซึ่งเส้นนี้บอกเลยว่า มันคุ้นจังเลย
มาตอนนั้นไงไอ
อี พี แรกเลย
ใช่อีแรก
ที่เรามานะ พิสูจน์อ่าเขาเรียกอะไรนะ หลอนตีนดอยอ่ะ
ใช่ใช่
อี พี แรกอ่ะก็คืออยู่เส้นนี้เหมือนกันแล้วก็ผ่านมานิดเดียวเอง
อืม
ก็คือว่าเอาง่ายๆคือเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นคลองชลประทานขาเข้าเมืองเชียงใหม่บ้านป่าจี้ตำบลแม่เหียะเดี๋ยวมาดูนะเส้นนี้เป็นยังไงนะนี่เส้นนี้ นี่
อืม
อ่า เอาจริงๆนะแต่ก่อนอะถ้าเป็นกลางคืนนี่ก็อาจจะน่ากลัวนะแต่ตอนนี้เหมือนคล้ายๆว่ามันมีแบบ
อืม มีไฟทาง
มีไฟเนาะ
ใช่
ไฟทางตลอดทางเลยก็คิดว่า แต่พี่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปออกไปตรงนั้นน่ะไกลไปตรงเส้นลำพูนอ่ะ
เออ
เพราะเขาบอกเขาขับมาจากลำพูน
เขารับมาจากลำพูนแล้วเขา
เออ
มาทางนี้
เออแล้วเขามาทางนี้แล้วกลางคืนอ่ะแต่พี่วานก็คิดว่าถ้ากลางคืนก็น่ากลัวมากแหละเส้นเนี้ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางตรงยาวนะ
ใช่
ลำพูนอาจจะไม่มีไฟ แต่ว่าตรงเนี้ยมีไฟ
อืม
เออ ซึ่ง เราก็พยายามจะหานะ เออรอยเบรกยาวๆ ซึ่งพี่วานคิดว่า มันน่าจะถูก น้ำฝนหรืออะไร ชำระล้างไปหมดแล้วแหละคิดว่าไม่น่าจะเหลือแต่เขาบอกว่าตาม
อืม
จี พี เอส ก็อยู่ตรงนี้ อืม ตามนั้นแหละครับทุกคน ผีหลอกครับ เรื่องนี้พี่วานคิดว่า ไม่น่า ไม่น่าจะจริงอันนี้ตามความคิดพี่วานนะ เออน่าจะเป็นเรื่องราว ที่แต่งหรือเสริมแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง อืม อันนี้ก็แล้วแต่ ว่าใครจะมองยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวโดโดโดมาโอเคอ่ะโดคุณมาแล้วนะ เท่าที่คุณไปดูกับผมมาเนี่ยแล้วคุณได้ฟังเรื่องราวเนี่ยแล้วเห็นสถานที่จริงอ่ะ
ครับ
ผมอยากให้คุณ วิเคราะห์และตัดสิน คุณว่าเรื่องนี้ เป็นผีจริงหรือ ผีหลอกครับ
ผีจริงครับ
ผีจริง
อืม
ทำไมคุณคิดว่าเป็นผีจริง
ผมว่าที่เขาเล่าอ่ะมันมีเหตุและผลเพราะว่า
เหตุผลอะไร
เพราะว่าถ้าที่ผมนึกภาพนะ
อืม
ผมว่าเส้นทางลำพูนอ่ะ
อืม
ตอนคืนเขาบอกเขาออกจากลำพูนใช่ไหม
ใช่
ทางนั้นมันมืดมันมืดจริง
มืดอืมอืม
แล้วพอกว่าจะมาถึงไอ้แม่เฮียเนี่ย
อืม
มันไกล
อืม
อืม
แต่ที่เราวิ่งดูเนี่ยตอนเนี้ย ก็มีไฟ
ใช่
สองข้างทางนะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเรื่องที่เขาเล่ามาเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมีไฟไหมแต่คิดว่าถ้าเป็นออกไปทางเต้นลำพูนเนี่ยไฟจะน้อย
อืม ไฟน้อยผมว่าไฟน้อย
เออ ก็ โปรด ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการ รับชมรับฟังด้วย ส่วนท่านผู้ชมล่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยว่า เรื่องนี้ เป็นผีจริง หรือผีหลอก คลิปหน้าจะเป็นอะไร เป็นเรื่องราวที่ไหน รอชมและรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม